ในยุคที่การแข่งขันด้านอาวุธยุทธศาสตร์ทวีความเข้มข้นมากขึ้น หนึ่งในระบบอาวุธที่ได้รับการยอมรับว่าทรงพลังและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกคือ BrahMos ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงร่วมพัฒนาระหว่างอินเดียและรัสเซีย และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ขีปนาวุธบราห์มอสได้พัฒนาสู่เวอร์ชั่นใหม่ที่ทันสมัยและอันตรายยิ่งขึ้น พร้อมเปลี่ยนสมดุลพลังในภูมิภาคเอเชีย บราห์มอสเป็นชื่อที่เกิดจากการรวมกันของแม่น้ำบรามาปูตราของอินเดียและแม่น้ำโมสกวาของรัสเซียซึ่งสะท้อนความร่วมมืออันแน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ จุดเริ่มต้นของโครงการนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยมีเป้าหมายในการสร้างขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ รวดเร็วและยากต่อการสกัดกั้น ในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก ขีปนาวุธบราห์มอสได้รับการปรับปรุงอย่างมากทั้งในด้านเทคโนโลยีการนำทางความเร็วและระยะยิงรุ่นล่าสุดนี้เรียกว่า BrahMos เอ็น จี หรือ Next Generation ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่มีขนาดเล็กลง น้ำหนักเบาลงแต่กลับมีสมรรถนะสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด BrahMos เอ็น จี มีความยาวประมาณ หก เมตร น้ำหนักราว หนึ่งจุดห้า ตัน และสามารถติดตั้งได้ทั้งบนเรือรบเครื่องบินรถยิงภาคพื้นดินและแม้แต่บนเรือดำน้ำจุดเด่นที่สำคัญคือความเร็วที่มากกว่า Mach สาม หรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงและยังคงไว้ซึ่งความแม่นยำระดับสูงโดยมีวงกลมคลาดเคลื่อน ซี อี พี เพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น หนึ่งในจุดที่ทำให้บราห์มอสเป็นอาวุธที่น่ากลัวคือระบบนำทางที่ใช้เทคโนโลยีผสมผสานระหว่าง GPS INS และ Active Radar Homing ทำให้สามารถติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ เช่นเรือรบศัตรูอีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนทิศทางในช่วงสุดท้ายของการบินได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งช่วยหลีกเลี่ยงการสกัดจากระบบป้องกันภัยทางอากาศ ขีปนาวุธบราห์มอสรุ่น สองพันยี่สิบหก ยังสามารถยิงจากเครื่องบินขับไล่ได้ โดยเฉพาะจากสุ สามสิบ เอ็ม เค ไอ ซึ่งเป็นเครื่องบินหลักของกองทัพอากาศอินเดียการที่บราห์มอสสามารถติดตั้งบนเครื่องบินได้หมายความว่าอินเดียสามารถใช้ยุทธศาสตร์ ยิงแล้วหนี หรือการโจมตีระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าประชิดเป้าหมาย และยังสามารถตอบโต้ได้รวดเร็วในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในด้านพิสัยยิงบราห์มอส เอ็น จี รุ่นใหม่สามารถทำระยะได้ไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตร เพิ่มขึ้นจากรุ่นดั้งเดิมที่มีพิสัยประมาณ สองร้อยเก้าสิบถึงห้าร้อย กิโลเมตร การพัฒนานี้ทำให้ขีปนาวุธสามารถโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในเขตของศัตรู โดยไม่ต้องให้กำลังพลเข้าไปเสี่ยงภัยใกล้แนวหน้า อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจของ BrahMos เอ็น จี คือความสามารถในการบินระดับต่ำใกล้พื้นน้ำหรือภูมิประเทศ ซึ่งช่วยลดโอกาสในการตรวจจับจาก Radar ศัตรู และยากต่อการสกัดกั้นโดยระบบต่อต้านขีปนาวุธ ด้วยความเร็วที่สูงและรูปทรงล่องหนบราห์มอส จึงกลายเป็นขีปนาวุธที่อันตรายอย่างยิ่งต่อเรือรบ หรือฐานที่มั่นของศัตรู อินเดียยังมีแผนที่จะส่งออกขีปนาวุธบราห์มอสไปยังประเทศพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะฟิลิปปินส์ซึ่งได้ลงนามในข้อตกลงสั่งซื้อแล้ว และยังมีรายงานว่าหลายประเทศในภูมิภาคกำลังให้ความสนใจ เช่นเวียดนามอินโดนีเซียและแม้แต่ไทยการส่งออกบราห์มอสจะไม่เพียงแค่สร้างรายได้ให้กับอินเดียและรัสเซียเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างพันธมิตรด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ในมุมมองของยุทธศาสตร์บราห์มอสช่วยให้อินเดียสามารถใช้เป็นเครื่องมือทางการทูตและการป้องปรามภัยคุกคามจากคู่แข่ง โดยเฉพาะในบริบทของความตึงเครียดกับจีนและปากีสถานบราห์มอสสามารถใช้โจมตีเป้าหมายสำคัญอย่างรวดเร็วในกรณีเกิดสงคราม ในเวอร์ชั่นอนาคตอินเดียยังมีแผนที่จะพัฒนาบราห์มอส ไอ ไอ ซึ่งจะเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงระดับ Mach เจ็ด หรือสูงกว่าโดยใช้เทคโนโลยีสเครมเจ็ตหากสำเร็จบราห์มอส ไอ ไอ จะเป็นขีปนาวุธที่เร็วที่สุดในโลก และจะยกระดับขีดความสามารถของอินเดียไปอีกขั้น เมื่อมองจากภาพรวมบราห์มอสรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของความร่วมมือระดับสูงระหว่างประเทศผู้พัฒนา เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำและศักยภาพในการเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามยุคใหม่ มันไม่ใช่แค่อาวุธโจมตีแต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเมือง เศรษฐกิจและการทหารที่ทรงพลัง สำหรับประเทศไทยและประเทศในภูมิภาค การปรากฏตัวของอาวุธประเภทนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า เราควรพัฒนาหรือนำเข้าระบบแบบใดมาเสริมเขี้ยวเล็บเพื่อให้เทียบเท่าหรือสามารถป้องกันภัยจากขีปนาวุธระดับนี้ได้ นี่คือคำถามที่ฝ่ายยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยต้องหาคำตอบในยุคที่สงครามเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน ท้ายที่สุดขีปนาวุธบราห์มอสไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเทคโนโลยีและอำนาจทำลายล้างเท่านั้น แต่มันยังสะท้อนถึงนโยบายด้านความมั่นคงและบทบาทของอินเดียในเวทีโลก อินเดียกำลังใช้บราห์มอสเป็นสื่อกลางในการสร้างอิทธิพลทางทหารและการทูต และกำลังกลายเป็นผู้เล่นสำคัญที่โลกไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai Arsenal เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากสนามรบสู่หน้าจอของคุณแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ